ทุกสิ่งเป็นจริงแน่ถ้ารู้เคล็ดลับนี้นะคะ วันนี้หลาย ๆ คนอยากจะประสบความสำเร็จตั้งเป้าแล้ว อยากจะไปถึงฝั่งฝันโอ้ยฉันจะทำอย่างไรดี ถึงจะไปถึงฝั่งฝันนั้นแบบง่าย ๆ สบาย ๆ วันนี้ครูสิตาเอาเคล็ดลับมาบอก ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ตั้งเป้าแล้วอยากจะให้มันเป็นจริงแล้ว แล้วก็เทคนิคที่คุณจะต้องทำต่อไปนี้นะคะ เป็นเคล็ดลับที่คนระดับโลกหลายคนเขาทำกันแล้ว ดึงดูดความประสบความสำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ 1 คือการจินตนาการถึงความสำเร็จของคุณ ชนิดที่คุณรู้สึกว่าคุณได้รับมาเรียบร้อยแล้ว คุณเชื่อไหมคะ คนทั่วไปเขาอยากได้เป้าหมายของเขา แต่เขาไม่เคยรู้สึกถึงมันว่าเขาได้ครอบครองมาแล้วจริง ๆ และนี่เป็นคีย์สำคัญที่คนประสบความสำเร็จหลายคนรู้สึกค่ะ คุณลองคิดดูสิคะ ถ้าวันนี้คุณตั้งเป้าหมายแล้วจริง ๆ ลึกๆในใจของคุณ คุณไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้และมันจะไปถึง คุณคิดว่าพลังงานในการไปต่อของคุณ มันจะยังส่งพลังอยู่หรือไม่กลับกันค่ะ ถ้าคุณรู้สึกถึงเป้าหมายของคุณและคุณรู้สึกว่าคุณได้ครอบครองมัน พลังชีวิตของคุณมันจะพลุ่งพล่านมากขนาดไหน คุณเองจะตอบตัวเองได้เลย ดังนั้นวันนี้แทนที่เราจะเอาเวลามาคิดว่าเฮ้ยฉันจะทำได้หรือเปล่า ให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้แน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันจะทำให้คุณเกิดพลังในการไปต่อ และตามกฎแห่งแรงดึงดูด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณได้ครอบครองมาแล้ว กฎแห่งแรงดึงดูดบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดขึ้นในจินตนาการหนึ่งครั้งเรื่องจริงมันจะเกิดขึ้นตามมาค่ะ ดังนั้นเราไปฝึกฝนสร้างกล้ามเนื้อด้านดีให้กับตัวเรากันนะคะ สิ่งที่สองค่ะ ถ้าอยากให้ความปรารถนาเป็นจริงนะในทุก ๆ ด้านเลย สิ่งที่สองคือคุณต้องโฟกัสมันชนิดที่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กอดเป้าหมายคุณแน่น คุณตั้งใจแล้วว่าในชาตินี้สมมตินะคุณอยากจะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำคุณซ้อมว่ายน้ำมา 4 ปี และคุณรู้สึกว่าเฮ้ยปีที่ 5 ฉันไม่เอาแล้วฉันเหนื่อยนั่นหมายความว่าคุณแพ้แล้วนะ คุณไปไม่ถึงคุณไม่ได้โฟกัสแล้วกลับกันค่ะ คุณบอกว่าไม่เป็นไรปีที่ 4 ปีหน้าฉันตัดสินใจเลยว่าเป็นปีของฉัน และคุณทุ่มเทมัน คุณยังโฟกัสมันอยู่ คุณรู้สึกว่าเป้าหมายนั้นกับคุณเป็นเนื้อเดียวกัน และเข้าใกล้กันมากขึ้นทุกทีเชื่อสิคะวันหนึ่งมันจะเป็นวันของคุณ สิ่งที่ 3 ค่ะ ที่คุณจะต้องทำคือตัดสินใจแน่วแน่ คุณรู้ไหมคะหลายๆคนตัดสินใจเพื่ออยากจะลองแบบนี้ไม่สำเร็จแต่ถ้าคุณอยากให้มันเป็นจริง คุณต้องตัดสินใจแน่วแน่ รู้สึกอย่างชัดเจนชนิดที่ว่าไม่ว่าใครพูดอะไรก็ตามคุณรู้สึกว่ามันเป็นจริงสำหรับคุณ มันจะเป็นจริงหรือไม่จริงสำหรับโลกของคนอื่น อันนั้นมันโลกของคนอื่นค่ะ แต่โลกของคุณมันต้องจริงและจริงและจริงเท่านั้นค่ะ ทุกสิ่งที่คุณปรารถนามันจึงจะได้มาแบบง่ายๆสบายๆในวันที่ครูล้มเหลวในวันที่ครูติดลบ10 ล้านครูอยากจะเป็นอายุน้อย100 ล้านค่ะ โดยที่ครูมีเงินติดตัวแค่20 บาท ตั้งเป้าให้กับตัวครูว่าครูจะเป็นอายุน้อย100 ล้านภายใน 1 ปีค่ะครูมุ่งมั่นครูโฟกัสเป้าหมายครูลงมือทำเต็มที่ระหว่างทางที่ครูทำนั้นมีคนดูถูกนินทาหาว่าบ้าเยอะมากค่ะ จากคนจนนะคุณเข้าใจป่ะอยู่ห้องเช่า ติดหนี้เต็มไปหมดคนที่ด่าเราก็ทั้งเจ้าหนี้เราแล้วก็เพื่อนเราทั้งนั้นแหละค่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือครูไม่ได้ยินเสียงคนอื่นเลย เสียงของครูมันยังคงก้องในหัวของครูค่ะ เพื่ออะไรรู้ไหมสิ่งที่ครูทำทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่เพื่อตัวครูค่ะ แต่เพื่อครอบครัวอันเป็นที่รักยิ่งของครูครูบอกตัวเองเสมอว่าฉันสำเร็จคนเดียวจะสบายยกโคตรดังนั้นครูยอมที่จะทำมันสุดชีวิตค่ะ และที่สำคัญข้อสุดท้ายค่ะ คุณต้องกอดความฝันของคุณควบคู่กับคนประสบความสำเร็จเท่านั้น อย่าเอาความฝันของคุณไปฝากกับใคร เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาความฝันของคุณไปฝากคนที่เขาล้มเหลว คุณหาหลักฐานล้มเหลว คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ไปไม่ถึงฝั่งฝัน แต่สิ่งที่ครูสิตาทำค่ะ คือจ้างเศรษฐีเป็นพี่เลี้ยงคนสำเร็จระดับโลกค่ะครูอ่านหนังสือระดับโลกเยอะมากเป็น 500 เล่มอ่านแล้วก็อ่านอีกค่ะ เพื่ออะไรรู้ไหมเพราะครูไม่มีพี่เลี้ยงนำทางค่ะครูรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดต้องคิดดีคิดบวกค่ะ หลังจากนั้นครูหาแนวทางการประสบความสำเร็จว่าคนสำเร็จเขาคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไรเวลาเขาล้มเหลวเขาทำยังไงพอเวลาเขาเจอคนนินทาเขาทำอย่างไรและเราได้แนวทางในการไปต่อค่ะและที่สำคัญมากกว่านั้นคือเมื่อครูได้ติดตามคนสำเร็จค่ะในหัวของครูมันมีแต่คำว่าสำเร็จเท่านั้นค่ะมันจึงเป็นที่มาของการประสบความสำเร็จครูทะลุทะลวงเป้าหมาย3เดือนครูปลดหนี้ได้10ล้าน5เดือนคุณซื้อบ้านเงินสด7เดือนคุณนำพาธุรกิจสู่100ล้านจากคนที่ไม่มีแต้มต่อทางสังคมก้าวผ่านเพราะความคิดและความเชื่อเรามันเปลี่ยนไปค่ะดังนั้นคุณเองเป็นคนหนึ่งที่อยากสร้างความปรารถนาให้เป็นจริงแล้วแล้วก็คุณตาบอกเลยค่ะคุณสามารถเรียนรู้คลิปเปลี่ยนชีวิตของครูสิตานะคะตอนนั้นยังอยู่ห้องเช่าอยู่เลยกับ21วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งมหากาพย์21วันของครูสิตาสอนฟรีแบ่งปันฟรีค่ะคุณ search ใน YouTube ก็ได้ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นหรือขอคลิปฟรีที่ www.teachersita.com นะคะหรือสามารถติดตามครูสดๆได้ที่เพจครูสิตาพรสวัสดิ์บ้านเองได้ฝาก YouTube และช่องทางต่างๆของครูด้วยนะคะถ้าคุณอยากรับข้อมูลข่าวสารด้านดีทำไมเราต้องบรรจุด้านดีไว้เยอะหรือเปล่าเพราะโลกข้างนอกมันช่างเลวร้ายสำหรับเราเหลือเกินมีแต่พลังที่ทำลายความเป็นไปได้ของเราค่ะดังนั้นเราจึงต้องสร้างพลังบวกให้กับตัวเราเข้าสนามพลังบวกมาด้วยกันค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ